บ่าววีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ อย่างที่บ่าววีได้เกริ่นไว้ก่อนคลิปที่แล้วนะครับเฮาได้รู้จักที่ไปที่มาของครูหนุ่ยแล้วนะครับ และก็จะได้รู้ว่าเจ้าเหยี่ยวดำนี่นะครับก็คือเป็นที่พี่หนุ่ยเพิ่นเพาะที่นี่ อี พี นี้เฮาสิมาคุยกันในเรื่องของอ่าการนำเข้าในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ที่ฟาร์มของพี่หนุ่ยนะครับ พี่น้องครับว่าเป็นจังใดก็ให้พี่หนุ่ยอ่าบอกพี่บอกน้องเฮาแหน่ครับ
ครับก็สวัสดีครับแนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> ก็คุณหนุ่ยราชลันฟาร์มครับอ่าก็
ครับผม
เรื่องของการนำเข้าพัฒนาสายพันธุ์ก็หลักๆเลยมีอยู่สองสองที่ที่ผมนำมา
ครับ อืม
ก็หนึ่งหลักๆก็จะเป็นของพี่เหี่ยวซุ้มสามเหี่ยว
ครับ ครับผม
ครับสองก็คือจะเป็นของพี่เปิ้ลเพชรนำโชคครับที่นำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ที่ฟาร์ม
อ๋อครับ
ที่ฟาร์มแห่งนี้ ครับ
ครับ
นี่แหละครับมีอยู่ <laughs> มีอยู่สอง สองฟาร์มหลักๆเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเรา
ที่นำเข้า อ่าฮะ
ครับสามเอี่ยวกับเพชรนำโชค
ครับ
ครับ
อื
ใช่
ม
แล้วก็มาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆครับจนมาถึงทุกวันนี้
จนมาฮอดซุมื้อนี้
ครับ
ก็ใช้เวลาอยู่รวมสิบสี่ปี
ตั้งแต่ไอ้เหี่ยวดำละ
ตั้งแต่เจ้าเหยี่ยวดำ
อ่าที่ที่ ที่ทำมาครับมา
ที่พี่ทำมา
ประสบผลสำเร็จแหละครับ
ก็อ่าก็เท่าที่ หลายคนที่ตามพี่หนุ่ยก็สิทราบดีเนาะครับเนาะว่าเจ้าเหยี่ยวดำนี่ก็ออกจากพี่หนุ่ยนะครับ
ถือว่า คือ ครับ
แล้วก็
อืม
มาเป็นมณีแดงก็ค่อยมาเป็นสิงห์ดงนะครับ ก็ลองไปตามเราเบิ่งที่นี่พี่หนุ่ยครับบ่าววี เท่าที่บ่าววีเฮ็ดเรื่องนี้หลายอ่าคำถามที่ถามเข้ามาคือคนที่เลี้ยงไก่เชิง
ครับ
นะครับ เวลา ออกไปประลอง
ครับ
อ่าฝีมือนะครับก็สิพบว่าบ่ได้คู่
ครับ
พี่หนุ่ยครับมีความคิดเห็นจั่งใดกับเรื่องนี้ฮะ
อ่าตอนนี้ก็ หาคู่ยากจริงๆครับ
อ่า
ไอ้เรื่องของ
ครับ
ของของของไก่เชิงนะครับอ่าหาหาคู่ยากมาก
อ่าครับผม ครับ
ถ้าได้คู่ก็ต้องแบกน้ำหนักคู่ต่อสู้ครับ
อืม อืม ฮะ
ครับอย่างต่ำต้องขีดหนึ่งหรือสองขีด เขาถึงจะตีด้วยกับเรา
ครับ อ่าฮะ
อ่าฝั่งฝั่งทางพม่านะ
ครับ ฮะ
ครับถึงจะตีกับเรา
ครับผม
แต่ถ้าเรายอมแบกเขาก็เขาก็ตีครับตี
สี่
ตีครับ
อ่า
แต่ก็หายากอยู่เหมือนเดิมผมมองดู ก็เลยอยาก
อ่า
อ่ะอย่างนี้อยากเชิญชวน
ครับ
ผู้ที่มี ใจรักคนที่เพาะพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ไก่
ครับผม
บางคนพัฒนาไก่พื้นเมือง
ครับ
อยู่แล้ว อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่พี่หนุ่ยใช่
อย่างชาวบ้าน
ถูกครับ
พัฒนาไก่พื้นเมืองแล้ว
อืม
ก็ผมอยากเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรเราที่เพาะไก่พื้นบ้านเนี่ยหันมาเพาะเป็นไก่ ไก่นักมวยดีกว่า
อ่า
อ่าเรียกว่าไก่นักมวยดีกว่าอ่าครับ
อ่า อ่าครับครับอ่า
ไก่นักมวยเพื่อเอาไปต่อ
ครับ
เอ่อไป ไปต่อยในในเวทีเนี่ยอ่าครับเอาไก่ไปต่อยกัน
อ่า ครับ
ครับในเวทีในสนามนะครับให้ผู้คนเห็น
ครับ ก็คือว่าอ่าเชิญครับ
ก็เลย อ่าก็เลยก็เลยอยากอยากเชิญชวนพี่น้องให้หันมาเพาะเป็น ไก่นักมวยเราดีกว่าไก่ชนนี่แหละอ่าครับเนาะ
ครับ อืม จะดีกว่า
อย่างน้อยก็ผมว่ามันสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับครับ
ครับพี่หนุ่ย อืม
ไม่น้อยก็มากครับช่วยแบ่งเบาภาระให้ครอบครัวได้
อ่ะอย่างนี้บ่าววิถามอย่างนี้แล้วกัน ยกตัวอย่างพี่หนุ่ยเลย
ครับ
จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพว่าการที่พี่หนุ่ยนะครับ
ครับ
ตัดสินใจมาเลือกที่จะพัฒนาไก่ชนไทยบ้านเฮานะครับ มันดีจังใดพี่หนุ่ยครับอ่ะบ่าววิถามแทนพี่น้องเกษตรกรเฮาครับ
ครับ เรื่องมันดี มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
แต่ว่า คนที่ชอบก็คือต้องรัก รักกับไก่ก่อน
อ่ะต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
มีความชอบแล้วรักก่อนครับ
รักก่อน
ถ้าคนไม่ชอบมันมันก็ไปไม่ได้ครับอันนี้
ครับ
มันจะมีเรื่องของการลงทุนด้วยตามมาครับอ่าโรงเรือนโรงเพาะชำล็อกผสม
อ่า อืม ครับพี่หนุ่ย
อ่ากรงอนุบาลบ้าง
อ่า
อ่าครับเนี่ยมันมีมีหลายอย่าง
ที่นี่พี่หนุ่ยเกษตรกรผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่มีงบประมาณ
อ่าครับ
ในการมาสร้างอาคารในการสร้างโรงเรือน
ครับ
จั่งซี้นะครับ พี่หนุ่ย เอ่อ บ่าวอุ้ยอยาก อยากสิถามพี่หนุ่ยจั่งซี้
อ่าทำได้
อ่า เมื่อ งบเพิ่นบ่ถึงส่ำนั้น
อืม ครับ
แต่หัวใจสำคัญถ้าเพิ่นมีไก่ดี
อ่าคือ
มีสายพันธุ์ดีๆนี่พี่อุ้ยแนะนำพี่น้องนะครับ
คนที่ชอบ คนที่ชอบที่รักแต่ทุนน้อย
อืม ครับผม อืมครับ
ก็เป็น ลดต้นทุนก็คือไปพอกไม้ยูคาสังกะสีอะไรก็ได้ครับ
ครับ
ผมว่าไม่จำเป็นต้องพอกไก่ที่สวยงามอะไร perfect
นะพี่น้องฟังไว้นะครับอ่า
ครับ
อ่า
เราก็ทำตามงบประมาณเราตามทุนเราที่มี
ตามงบประมาณ ตามทุน
ไก่เก่งมันไม่ได้เลือกว่า โรงเรือนสวยนะ
เนี่ย พี่น้องว่าว่าอุ้ยมาคำนี้ฮะ
อ่าครับ มันไม่ได้เลือกครับมันไม่ได้เลือกครับมันมัน
อ่าครับพี่หนุ่ยฮะ อืม
มันอยู่ที่สายเลือดมันมากกว่า
สำคัญอยู่ที่สายเลือด
ใช่การเพาะพัฒนาของเรานี่แหละครับ
ครับ
การบีทไก่เรา
อ่า
อ่า ความคิดของแต่ละคนการเพาะแนวทางแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ฮะพี่หนุ่ย
ครับ มันความคิดส่วนตัวเนาะ
ฮะ
คนเรามันชอบไม่เหมือนกันด้วยครับ
ครับผม
แต่ในเรื่องของ ของอ่าลงทุนเกี่ยวกับโรงเรือนสถานที่อะไรก็ทำไปตามงบประมาณเราดีกว่าครับ
ตามงบประมาณนะพี่น้องนะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับอ่าผม
ครับสำคัญนะ
ผมก็มาจากคอกสังกะสีเหมือนกัน
อ่าสำคัญ
ครับ
คือจังซี่บ่าววีสรุป
คอกมาอยู่ค่ะ
ในสิ่งที่พี่หนุ่ยกำลังสิบอกอยู่ตอนนี้สำคัญเลยพี่น้องครับ อยู่ที่สายพันธุ์
ครับ
ถ้าเฮามีสายพันธุ์ดี
อ่า
นะครับ ต่อให้เป็นคอกสังกะสี
ใช่คน
เฮาก็ได้ไก่เก่ง
คนก็ตามมา
ถึงว่าครับคนก็ตามมาเหมือนพี่หนุ่ยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับตามมา
ก็จะมีกลุ่ม
อยู่ในเขาอยู่ในเขาเขาก็ตามมาได้
อ่า อ่า ครับครับนะพี่น้องครับ
<laughs> ขอขอแค่
โดยเฉพาะพี่หนุ่ย
พอออกมาเก่งครับ
พี่น้องครับ มีกลุ่มลูกค้า อินโดนีเซียก็เข้ามาเลือกซื้อ
ครับ
อ่า สายพันธุ์
ครับที่นี่
กลับไปที่ประเทศเพิ่นบ่ครับพี่หนุ่ยครับอืม
ใช่ครับ บางคนก็เอาไปชน
ฮะ
ครับ บางคนก็เอาไปทำไปทำสายใช่ครับ
สายต่อ อ๋อ เพิ่นก็เอาไปพัฒนาต่อ
ไปพัฒนาครับ ก็เหมือนเรานี่แหละครับ บางคนเพาะขายบางคนทำชนบางคน ก็ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนบางคนเขาไม่ชอบไปชน
อ่าที่นี่ เอ่อบ่าววีถามพี่หนุ่ยจั่งซี้แล้วกันครับว่า การพัฒนาไก่ก๋อย การพัฒนาไก่ไทยเรานี่นะครับ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการเอาไปประลองฝีมือแล้ว
ครับ
พี่หนุ่ยคิดเกี่ยวกับเรื่องการ อ่า ดึงกลุ่มก้อนที่อยู่ อ่า ต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็นอินโดนีเซียก็ดีเหมือนของพี่หนุ่ยจั่งซี้นะครับ
ครับ
อันนี้ดีบ่พี่หนุ่ยครับ หมายถึงว่าเรื่องการที่เราเพาะเพื่อเอาไปขายต่างประเทศนี่
อ๋อไป
มันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับพี่หนุ่ยครับ
ไปจัดจำหน่าย
ใช่ฮะการที่เราจะเพาะไก่ก๋อยเพื่อเอาไปขายต่างประเทศ
ครับ
มันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน อยากให้พี่หนุ่ย
หนึ่ง
คุยเรื่องนี้นะครับ
อ่าหนึ่งสายพันธุ์เราต้องที่มาที่ไปต้องชัดเจน
ครับ
ก่อนที่เราจะประสบผลสำเร็จได้
ครับ
ครับเราผมไม่เคยปิดกั้นเรื่องของสายพันธุ์เลย
ครับ
ผมเอามาจากไหนผมบอกชัดเจนทุกครั้งกับลูกค้าครับ
อ๋อครับผม ฮะ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
ครับ
อันดับแรกๆเลยครับ
อันดับแรกๆ
อ่า
สายพันธุ์ต้องชัดเจน
อ่าสองสองก็คือเขาเอาไปแล้วมันมีมันดีมันมีผลงานเขาก็กลับมาซื้อเราย้อนกลับมาอีก
อ่า อืม อ๋อ
ใช่ครับ
ผลงานคือคำตอบ
ใช่ครับสุดท้ายแล้ว
ความหมายของพี่หนุ่ยนะฮะ
สุดท้ายแล้วเขาก็เอาไปเตะดูอยู่แล้วไก่ครับ
ครับผม
ครับว่าไก่มันถ้าไก่มันเก่งเขาก็ต้องกลับมาซื้ออยู่ดี
อืม
ครับแค่นี้
ที่นี่พี่หนุ่ยครับ
ครับ
ยังกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มอินโดนีเซียที่เขามาหาพี่หนุ่ยนี่
ครับ
อ่า เพิ่นเข้ามาเอาที่นี่หลายโตบ่ครับ
โอ้บางคนก็เอาไปเป็นหลักแสนเหมือนกัน
ฮะ
ครับซื้อไปในหลักแสนหลัก
หลักแสนเลยเหรอพี่
ห้าหมื่นหกหมื่นอะไรแล้วแต่
ก็บางทีก็
บางคนซื้อสองแสนก็มีครับ
คือเขาข้ามมาเขาก็ต้องเอาให้คุ้มนะเนาะ
ใช่ครับ
แม่นบ่ครับพี่
ครับบางคนซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกเขาเอาไป
อืม
มันอาจจะดี
อ่า
ผลตอบรับมันก็เลยกลับมาดี
นี่คือผลงานเป็น
ใช่ครับแต่
เครื่องเป็นคำตอบนะ
ใช่ครับ
พี่น้องครับ นี่ก็คือฟาร์มของพี่หนุ่ย
คือ
อ่า
คือเราทำเราไม่ต้องกลัวว่าจะขายขายได้ไม่ได้เราไม่ต้องไปกลัว
อ่า ครับ
เราคิดแค่ว่าเราจะเพาะยังไงให้ไก่ออกมาเก่งก่อนอันดับแรก
อ่า
ครับง่ายๆเนอะ
หัวใจหลักก่อน
ใช่ครับอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องการตลาด
ทำยังไงให้ไก่มันเก่ง อย่าเพิ่งคิดว่าสิขายให้ไผ
ครับ ครับเดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเองไก่เก่งอยู่ในเขาอยู่ในป่าอยู่ในดงเขาก็ตามมาซื้อจนได้ไก่
ถือบ่พี่หนุ่ย อ่า เดี๋ยวเขามาเองนะครับพี่น้อง อ่า
อ่าอันนี้คือหลักการคิดง่ายๆ
ครับ
ครับของการทำไก่เพาะไก่พัฒนาไก่
นี่ ฮะ นะครับพี่น้องครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องเล่าของฟาร์มครูหนุ่ยที่อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ครับ
บ่าววีก็เข้ามาที่ซุ้มที่ฟาร์มตามหาป่าก๋อยเมืองบุรีรัมย์ซึ่งบ่าววีก็มาที่ครูหนุ่ยนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าววีอยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำการพัฒนาไก่ไทยเฮาอยู่นี่เบิ่งพี่หนุ่ยเป็นตัวอย่างนะครับถ้าของเฮาดีนะครับถ้าของเฮาดีนะครับพี่หนุ่ยครับก็อย่างพี่หนุ่ยเห็นบ่ก็มีลูกค้าอินโดนีเซียมีลูกค้าของอ่าคนไทยแม้กระทั่งโตบ่าววีเองก็ต้องเข้ามาที่ฟาร์มนะบ่าววีมามื้อนี้บ่แม่นแค่มาทำคลิปนะพี่น้องครับบ่าววีมาอ่านำเข้าแม่พันธุ์นำอย่างที่ไผที่ตามบ่าววีก็จะทราบดีเนาะพี่หนุ่ยครับ
ครับ ก็พี่ก็อาจจะชื่นชอบ
ครับ
อ่าในในไก่ในสายพันธุ์ไก่บางคนก็มันแล้วแต่คนครับว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับพี่อาจจะไปสะดุดตาว่าเอ้ยแนวทางเรามันประมาณนี้
ครับ
ชอบแบบนี้อ่าพี่ก็เลยชอบแนวทางการพัฒนาของผมอ่านี่ถูกไหมครับอ่า
ครับ ครับ ถูกครับ
อ่าใช่
อ่า ครับผมที่นี่
ประมาณนี้อ่า
พี่น้องครับท้าย อี พี แล้วบ่าววีอยากให้พี่หนุ่ยนะครับฝากถึงเกษตรกรที่หลายคนหลายท่านก็อยากสิมาพัฒนานะครับไก่ไทยเฮานี่อ่าว่าพี่หนุ่ยจะแนะนำแบบใดครับ
อ๋อพัฒนาสายชน
อ่า
ไอ้ไก่ชน
อ่าฮะ
คนที่อยากเริ่มใหม่ใช่ไหมครับ
อืมถูกครับ
อ่าอยากเริ่มใหม่ก็คือแนะนำจากตามงบนี่แหละครับ
อ่าหนึ่งงบ
งบประมาณของเราเนี่ยแหละเราต้องดูว่าเรามีกำลังซื้อแค่ไหน
ฮะ ครับ
อ่าเรามีงบแค่นี้ <laughs> เราก็ซื้อไปตามงบก่อน
ครับ
ค่อยๆเพาะพัฒนาขึ้นไปเป็นขั้นขั้นเป็นตอนไปครับแล้วถ้าเราตั้งใจจริงผมเชื่อว่าความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกล
ครับ ครับผม
ครับเกินฝันเราหรอกครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปถึงฝันถึงอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าก็พอใช้งานได้จริงในสนามแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่าครับสายพันธุ์ที่ผมพัฒนา
ครับ ฮะ ครับผม ครับ
ก็พัฒนามาจากสายเลือดเงินล้านทั้งนั้น
ครับ
โอเคครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้บ่าววีก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนถ้าบ่าววีมีโอกาสก็ค่อยสิมาเก็บภาพบรรยากาศที่อำเภอบ้านกวดที่ฟาร์มครูหนุ่ยวรัชรันฟาร์มนะครับก็ฝากพี่น้องเกษตรกรติดตามฟาร์มของพี่หนุ่ยนำแน่
ครับ
สำหรับ อี พี นี้บ่าววีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปเลย
สวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ